เช้านี้อากาศดีแน่เลย เปิดม่านรับแสงแดดดีกว่า ลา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 
ดวงตาของคุณเป็นอวัยวะที่บอบบางครับ อาจถูกทำร้ายด้วยสารพัดแสงอันเจิดจ้า นอกจากแสงสีฟ้าแล้วก็ยังมีแสงแดดแห่งประเทศไทย ที่มีค่าเฉลี่ย ยู วี Index ที่ระดับทะลุประหลอด ต้องสู้ด้วย Ophtus Kepler แว่นกันแดดที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรของ Ophtus ยอดเยี่ยมทั้งคุณภาพวัสดุและรูปทรงที่สวยงาม เข้ากับทุกรูปหน้าครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากลมหน้าแหลมหน้าเหลี่ยม ช่วยบล็อก damage ที่อาจสร้างความเสียหายให้กับตาเราอย่างถาวร แต่ Ophtus ทำแว่นกันแดดทั้งทีเนี่ยมีหรือจะกันได้แค่แดดครับ เลนส์กันแดดของ Ophtus ยังไม่ทึบหรือโปร่งแสงมากจนเกินไป ใช้มองหน้าจอได้เลยครับ มองแล้วสบายตา ภาพไม่เป็นเส้นๆ หรือเป็นสีรุ้ง ต่อให้ใส่มองกลางแจ้งแดดเปรี้ยงๆก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป พร้อมใช้โค้ด Fans Faction รับทันทีส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ในจักรวาล Game of Thrones เนี่ย ถ้าพูดถึงคนที่ชั่วร้ายเนี่ย เราคงนึกได้เพียบเลยหลายคนใช่ไหมครับ และถ้าพูดถึงตระกูลที่ชั่วร้ายเนี่ย ก็มีอยู่หลายบ้านเหมือนกัน แต่ถ้าให้พูดถึงเผ่าพันธุ์ที่ชั่วร้ายเนี่ย นอกจากพวก White Walker แล้วก็คงมีไม่กี่เจ้าละครับ โดยเฉพาะที่เป็นมนุษย์เนี่ยก็คงจะไม่มีใครน่ากลัวเท่ากับพวกชาว Dothraki เผ่าพันธุ์นักรบเร่ร่อนที่มีวัฒนธรรมที่ถูกมองว่าป่าเถื่อนครับ และก็โหดร้ายในสายตาของคนเผ่าพันธุ์อื่นๆในโลก พวกนี้ร่อนเร่ไปในทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ที่ปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอสซอดเข้าโจมตีเมืองเพื่อปล้นสะดมและจับคนไปเป็นทาส ถ้าให้สรุปวัฒนธรรมของคนพวกนี้ด้วยคำง่ายๆเนี่ย คำคำนั้นก็คือปล้น อาจจะมีเผาบ้างเป็นครั้งคราว จนกลายเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนมากมายในทวีปเอสซอดและเวสเตอรอส ทางลุงจอร์จอาร์อาร์มาตินเนี่ยก็เคยเล่าว่า Dothraki เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมของชนเผ่าเร่ร่อนในแถบทุ่งหญ้าสเตปอย่างพวกชาวมองโก พวกฮัน และก็เอามา mix ครับกับชาวพื้นเมืองหลายเผ่าในทวีปอเมริกา แต่เป็นการอิงลักษณะแบบหลวมๆนะ นอกจากเรื่องที่พวกนี้เป็นชนเร่ร่อนขี่ม้าแล้วเนี่ย ลักษณะทางวัฒนธรรมอื่นๆของพวก Dothraki นี่ก็เป็นการเอา stereotype แย่ๆครับแบบสุดโต่งของชนพื้นเมืองพวกนี้มาผสมยำกัน แล้วก็เติมจินตนาการแฟนตาซีของลุงแกเข้าไปเยอะๆครับ ก็เลยไม่ตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่ ประวัติศาสตร์ของชาว Dothraki นี่ เริ่มต้นตอนไหนไม่มีใครรู้นะครับ แต่ว่าเมื่อนานมาแล้วเนี่ยในทวีปเอสซอร์ดได้มีชนเผ่าหนึ่ง ที่ผู้คนมีตากลมดำและมีผิวสีทองแดง เดินทางข้ามทิวเขากระดูกหรือ Bone Mountains มายังดินแดนทางตะวันตก ข้ามมาทำไมไม่มีใครบอกไว้ครับ แต่บางก็ว่าพวกเขาเนี่ยต้องการหาที่อุดมสมบูรณ์ในการหากิน หรือไม่ก็ต้องการพิชิตดินแดนใหม่ๆ หรือไม่ก็กำลังหนีศัตรูที่โหดร้ายมา ที่แน่ๆเนี่ยคือลูกหลานของเขาได้เข้ามาอาศัยอยู่ที่ดินแดนทุ่งหญ้าครับ ทางตอนกลางของเอสซอร์ด นี่คือบรรพบุรุษของชาว Dothraki ครับ แต่พวกนี้เนี่ยก็ไม่ใช่คนกลุ่มแรกที่อาศัยอยู่ในดินแดนทุ่งหญ้าแห่งนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีอาณาจักรที่เกิดขึ้นและล่มสลายไปแล้วมากมาย จนกระทั่งมาถึงยุคที่อาณาจักรซานอร์รุ่งเรืองแบบสุดๆ ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล ชาวซานอร์นั้นมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า The Tall Men อาจจะเพราะร่างกายที่สูงใหญ่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะอีโก้ที่สูงทะลุฟ้า พวกนี้แบ่งออกเป็นเมืองน้อยใหญ่ที่ปกครองโดยราชาที่มีลักษณะนิสัยที่เย่อหยิ่ง และก็ทะเลาะกันบ่อยมาก ซึ่งความหยิ่งทะนงและการสู้กันเองแบบนี้เนี่ยแหละครับ จะนำมาซึ่งความบรรลัย ในช่วงร้อยปีหลังการล่มสลายของวาเลเรีย หรือที่เรียกกันว่าศตวรรษแห่งเลือด ชาว Dothraki ได้รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การนำของข้าวเมงโก ออกตะลุยไปทางตะวันออก เที่ยวปล้นฆ่าเผาเมืองเลือกสวนไร่นา จับคนมาเป็นทาสหรือไม่ก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปเลย ถ้าเป็นเมืองใหญ่ที่มีกำแพงล้อมเนี่ยก็อาจจะโดนปิดล้อมจนเสบียงเริ่มร่อยหรอ คนในเมืองก็เลยต้องหันมากินม้ากินหนูจนกระทั่งกินศพพวกเดียวกันเองที่ตายไปแล้ว สุดท้ายพอทนไม่ไหวเนี่ยก็ต้องออกมาให้เขาฆ่าครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกคนในเมืองก็ได้สังหารเด็กและผู้หญิง เพื่อไม่ให้พวกนั้นถูกจับไปเป็นเชลย ซึ่งบางทีก็อาจจะเป็นชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายซะอีก ถึงจะเกิดเรื่องน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย The Tall Men ก็ยังมองว่าภัยคุกคามนี้เป็นแค่การปล้นฆ่าของพวกคนเถื่อนตอกต่อย ไม่ได้ให้ความใส่ใจใดๆครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะแต่ละเมืองของชาวซานอร์เนี่ยมันอยู่ห่างกันมาก กว่าภัยจะมาถึงแต่ละเมืองก็ใช้เวลานาน คงไม่มีใครคิดหรอกครับว่าจะมีกองทัพไหนเนี่ยสามารถเดินทัพได้รวดเร็ว พอที่จะเข้ามาโจมตีเมืองของชาวซานอร์ได้ติดๆกัน จนกระทั่งถึงเวลาที่พวก Dothraki ไปเผาเมืองซาซา เมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของชาวซานอร์จนราบเป็นหน้ากอง ราชาเมืองอื่นๆก็ไม่ใส่ใจอยู่ดีครับ แล้วก็ไม่ร่วมมือกันด้วย แถมยังยกทัพไปยังซากเมืองซาซาเพื่อเคลมสิทธิ์เอาที่ดินตรงนั้นด้วยครับ แต่ยังไม่ทันได้เคลมหรอกครับ เพราะว่าพวกเขาดันตีกันเองซะก่อน นอกจากนี้เนี่ยราชาของบางเมืองยังคิดการใหญ่ถึงขั้นเสนอทองของกำนัน และก็บรรดาทาสให้กับพวก Dothraki เพื่อเยือมือให้พวกนี้ไปโจมตีเมืองของชาวซานอร์แห่งอื่นๆ ฝ่าย Dothraki เนี่ยก็รับของเหล่านั้นด้วยความยินดี จากนั้นก็เผาเมืองที่ให้ของกำนันไปด้วยเลยครับ แม้แต่การแต่งงานเป็นทองแผ่นเดียวกับชาว Dothraki ก็ไม่อาจช่วยให้รอดพ้นจากการรุกรานไปได้ เพราะพวกนี้เนี่ยเข่นฆ่ากันเองเพื่อแย่งชิงอำนาจอยู่แล้วครับ พอคาวคนใหม่ฆ่าคาวคนเก่า ไอ้คาวคนใหม่เนี่ยก็บุกทำลายพันธมิตรของคาวคนเก่าจนเกลี้ยง เวลาผ่านไปพวก Dothraki ก็แตกออกเป็นกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่ นับสิบนับร้อยกลุ่มนะครับ รุมถึงเมืองที่เหลือของชาวซานอ คาวแต่ละคนเนี่ยยังแข่งกันแสดงความโหดเหี้ยม เพื่อเกทับคนอื่นเป็นเครื่องพิสูจน์ความเจ๋งของตัวเอง แม้ว่าสุดท้ายแล้วชาวซานอจะผนึกกำลังกันได้เป็นปึกแผ่น แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะความป่าเถื่อนและห่าธนูของพวก Dothraki ได้ ต่อให้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ชุดเกราะและก็รถม้าศึกที่ดีกว่าก็แพ้อยู่ดี ศพของชาวซานอกองเกลื่อนสมรภูมิ กลายเป็นบุฟเฟ่ฟรีให้กับฝูงกา เหลือทิ้งไว้แต่ซากอารยธรรมท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ที่เรียกกันในเวลาต่อมาว่าทะเล Dothraki จะว่าเป็นอาณาจักรแบบไม่เป็นทางการของพวก Dothraki ก็ได้ครับ คนพวกนี้เนี่ยไม่มีบ้านเรือนเป็นหลักแหล่งครับ อาศัยกันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่เรียกว่าคาราซา ซึ่งมีจำนวนเป็นหลักร้อยไปจนถึงหลายหมื่นคน แต่ในหนึ่งคาราซาเนี่ยไม่ได้มีแค่นักรบครับ ยังมีพวกทาส หมอยา ฝูงสัตว์ และก็ชาว Dothraki ทั่วไป เรียกได้ว่าคาราวานนี้เนี่ยเคลื่อนที่ไปไหนทีฝุ่นตลบไปไกลครับ ในคาราซาจะมีผู้นำสูงสุดคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าคาว ส่วนภรรยาของคาวเนี่ยเรียกว่าคาลิซี หากทั้งสองมีบุตรชายและกลายเป็นคนที่ต้องสืบทอดตำแหน่งคาวต่อ บุตรชายคนนั้นก็จะถูกเรียกว่าคาลากา พูดง่ายๆก็คือตำแหน่งองค์รัชทายาทนั่นเองครับ แล้วมันก็ยังจะมีตำแหน่งอื่นแยกย่อยลงไปอีกนะ อย่างที่เห็นในซีรีส์เนี่ยก็จะมีนักรบโลหิตหรือ Blood Riders ผู้ที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับข่าว ถ้าเทียบตำแหน่งในเวสเตอรอสเนี่ยที่ใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็น King's Guard ครับ แต่ Blood Rider เนี่ยอาจจะสนิทกับข่าวยิ่งกว่าที่ King Guard สนิทกับ King ซะอีก ความสัมพันธ์ของข่าวและ Blood Rider นั้นเปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวกันและกัน เป็นเหมือนพี่น้องร่วมสายโลหิต พวกนี้จะรับคำสั่งจากข่าวแต่เพียงผู้เดียวครับ ไม่รับคำสั่งจากใครอีก แม้ว่าคนผู้นั้นจะเป็นเมียของข่าวหรือคาริซีก็ตาม ในอดีตเนี่ยตามประเพณีโบราณหากข่าวตายนะครับเหล่า Blood Rider ก็ต้องตายตามข่าวไปด้วย เพื่อร่วมขี่ม้าไปเป็นเพื่อนข่าวในดินแดนหลังความตาย และถ้าหากข่าวตายเพราะถูกศัตรูฆ่าเนี่ย Blood Rider ก็ต้องแก้แค้นให้สำเร็จก่อนครับ แล้วค่อยตายตามข่าวไป ในบางคาราซาเนี่ยข่าวและ Blood Rider จะแชร์กันเกือบทุกอย่างเลยครับ และตั้งแต่ไวน์กระโจม และบางทีก็แชร์คาลิซีกันด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาจะไม่มีวันแชร์กันเลยก็คือม้าครับ ชีวิตของชาว Dothraki เนี่ยผูกพันกับม้าแบบแยกกันไม่ออก พวกเขาบูชาเทพเจ้าที่อยู่ในรูปของม้าหนุ่ม อธิบายทุกสิ่งโดยคำอุปมาอุปไมยเกี่ยวกับม้า แถมยังชอบกินเนื้อม้ามากกว่าเนื้อวัวหรือเนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์อะไรก็ตาม Dothraki เนี่ยเชื่อว่าเนื้อม้านั้นทำให้ร่างกายของคนแข็งแรง แล้วก็ชอบดื่มนมม้าหมักครับที่มีฤทธิ์แอลกอฮอล์อ่อนๆ ก็เหมือนกับเหล้าไอแรกของชาวมองโกนะ ชาว Dothraki ยังถือว่าการขี่ม้าเนี่ยเป็นเครื่องบ่งชี้สถานะทางสังคมขั้นพื้นฐาน คาวที่ขี่ม้าไม่ได้เนี่ยไม่สามารถปกครองใครได้ครับ ส่วนสตรีที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะต้องขี่ม้าจนเกือบถึงกำหนดคลอด ผู้ชายคนไหนที่ขี่ม้าไม่ได้เนี่ยถือว่ามีสถานะต่ำสุดเลย เอาจริงๆเนี่ยอาจไม่ถูกมองว่าเป็นคนด้วยซ้ำ และเมื่อคาวตายลง ม้าที่คาวขี่เนี่ยจะถูกล้มครับเพื่อเผาไปด้วยกันกับศพ คาวจะได้ขี่มันท่องไปในดินแดนรัตติกาลร่วมกับบรรพบุรุษ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด คาลิซีที่ตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องเข้าร่วมพิธีหัวใจม้าป่า ในระหว่างพิธีเนี่ยนางจะต้องกินหัวใจม้าสดๆแบบเลือดท่วมๆเลยครับ โดยการใช้ฟันกับเล็บฉีกเท่านั้นห้ามใช้มีด เพราะว่าที่ที่เขาอยู่เนี่ยห้ามใช้มีด หรืออาวุธมีคมใดๆ ถ้านางสามารถกินหัวใจจนหมดทั้งอันได้เนี่ย ว่ากันว่านางจะได้บุตรชายที่แข็งแกร่งและไม่เกรงกลัวผู้ใด แต่ถ้าเกิดสำลักเลือดหรือว่าขย้อนก้อนเนื้อออกมา ก็จะถือเป็นลางร้ายครับ เด็กเนี่ยอาจจะตายอ่อนแอ พิการจะต้องถูกทิ้งให้หมาป่ากิน หรือถ้าแย่กว่านั้นก็คือเกิดมาเป็นผู้หญิงครับ ฟังแล้วแหมครินช์เลยใช่ไหมครับ ในวัฒนธรรมของชาว Dothraki เนี่ยถือว่าผู้ชายเป็นใหญ่อะนะ แล้วก็บูชากำลังเหนือสิ่งอื่นใด จนถึงขั้นที่เราเรียกว่าเป็นแบบความแมนกลายเป็นพิษเลยก็ได้ Toxic Masculinity แต่ Dothraki เนี่ยไม่ใช่เป็นพิษธรรมดาครับ แต่เป็นพิษระดับกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์เลยทีเดียว พวกนี้ทำให้พวกไอรอนบอร์นแห่งเวสเตอรอสเนี่ยกลายเป็นพวกหัวก้าวหน้าไปเลย ในสังคมนี้เนี่ยผู้หญิงและก็เด็กผู้หญิงจะถูกคาดหวังให้เป็นแค่เมียกับแม่เท่านั้นครับ และก็สามารถถูกผู้ชายเฆี่ยนตี หรือจับไปเป็นทาสได้โดยผู้ชายไม่ผิด และตัวผู้ชายเองก็สามารถมีเมียได้หลายคน งานแต่งงานในหมู่ Dothraki เนี่ยจะเกิดขึ้นภายใต้ท้องฟ้าเปิดโล่งและกินเวลาตลอดทั้งวัน ในระหว่างที่แขกในงานดื่มกิน เต้นรำ และก็มีสัมพันธ์กันกลางแจ้ง เพราะในคาราซาไม่มีคำว่าความเป็นส่วนตัวครับ หากชายสองคนแย่งผู้หญิงคนเดียวกันเนี่ย ทั้งสองก็จะต้องสู้กันครับ จนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาย หรือไม่ก็ม่องเท่งกันทั้งคู่ ว่ากันว่างานแต่งงานไหนที่มีคนตายน้อยกว่าสามคนเนี่ยก็ถือว่ากร่อยสนิทเลยครับ สรุปก็คือในหมู่ Dothraki เนี่ยค่าของคุณอยู่ที่คุณฆ่าคนอื่นได้เก่งแค่ไหนครับ ผู้ชายเผ่านี้เนี่ยสามารถทำทุกอย่างที่ต้องการได้ถ้าแข็งแกร่งพอที่จะรอดตัวไปได้ สมมุติว่าต้องการอะไรสักอย่างเนี่ยก็แค่ขู่เจ้าของเดิมให้ยอมแพ้ หรือไม่ก็ฆ่าแม่งซะเลยเพื่อแย่งมันมา ไม่ว่าจะเป็นข้าวของผู้หญิงหรืออำนาจ คนเป็นคาวเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งคาวได้ก็โดยการเป็นนักรบที่แข็งแกร่งและมุ่งมั่นที่สุด ถ้าใครกล้าเหือก็ฆ่าแม่มเลยครับ ด้วยเหตุนี้สัญญาณของความอ่อนแอใดๆก็ตามเนี่ยอาจส่งผลให้แม้แต่คาวที่ทรงพลังที่สุดต้องถูกฆ่าตาย และคาราซาของเขาถูกทำลาย ตามปกติเนี่ยเมื่อคาวโดนฆ่าตายนะครับบุตรชายของเขาก็อาจได้สืบตำแหน่งต่ออาจนะครับ หรือถ้าคาวไม่มีลูกเนี่ยบรรดาผู้นำย่อยในคาราซาที่เรียกว่าโคก็จะต้องต่อสู้ประลองกันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งคาวคนต่อไป หรือต่อให้คาวมีลูกครับถ้าลูกคนนั้นมันหน่อมแนมห่วยแตกก็จะโดนฆ่าตายเพื่อแย่งตำแหน่งได้ เพราะเหนือสิ่งอื่นใดชาว Dothraki นั้นยึดถือพละกำลังและความแข็งแกร่งไม่ใช่สายเลือดครับคุณไม่สามารถเป็นใหญ่ได้แค่เพราะว่าคุณรู้จักเลือกที่ผุดที่เกิดครับ อย่างที่บอกแหละครับพวกนี้เถื่อนมากๆครับขนาดภาษาที่ใช้เนี่ยก็เถื่อนเหมือนกันฟังดูกระโชกโฮกฮากตามที่นักภาษาศาสตร์อย่างเดวิดเจพีเทอร์สันคิดคำขึ้นมาสำหรับใช้ในซีรีส์ครับโดยอิงจากคำแค่ไม่กี่คำที่ลุงมาตินแกเขียนเอาไว้ในหนังสือ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเด็กๆชาว Dothraki ต้องเผชิญกับสงครามและการสู้รบตั้งแต่อายุยังน้อย เด็กผู้ชายเรียนรู้ที่จะยิงธนูขนาดอยู่บนหลังม้าตั้งแต่อายุสี่ขวบเท่านั้น และก็ต้องฝึกใช้ดาบโค้งที่เรียกว่าอารักให้เชี่ยวชาญ ในขณะที่เด็กผู้หญิงเนี่ยจะต้องเอาตะกร้าไปเก็บลูกธนูจากศพในสนามรบ การเจอกับความรุนแรงและความตายจนชินชาตั้งแต่เด็กเนี่ยทำให้พวกนี้กลายเป็นนักรบที่บ้าบิ่นไม่กลัวตายชายชาว Dothraki จะไว้ผมยาวเป็นเปียและไม่เคยตัดผมเลยเว้นแต่จะพ่ายแพ้ในสนามรบ แล้วก็พวกนี้ก็จะมีการสวมกระดิ่งครับที่ได้มาจากศพของศัตรูเอาไว้บนผมเปีย เสียงกระดิ่งที่ดังกระหึ่มเป็นสัญญาณบอกว่าคาราซากำลังใกล้เข้ามาแล้ว ใครที่ได้ยินเนี่ยถ้าไม่เตรียมต่อสู้ก็เตรียมเชิงได้เลยครับ เพราะแม้แต่ชาว Dothraki ด้วยกันแต่ถ้าอยู่กันคนละคาราซาเนี่ยก็ไม่รอดครับจากการปล้นฆ่าและการตกเป็นทาสไปได้ เพราะคนพวกนี้ไม่มี concept เรื่องเพื่อนร่วมชาติพันธุ์หรือว่าความเมตตาครับที่ใกล้เคียงกับความเมตตามากที่สุดของพวกนี้นี่อาจจะเป็นการสังหารคนที่กำลังจะตายเพื่อให้พ้นทรมาน โดยในคาราซาจะมีคนที่เรียกว่าจาคาราน หรือแปลว่าการุญยบุรุษครับคล้ายๆกับเป็นเพชฌฆาตครับคอยถือขวานเล่มใหญ่เอาไว้ตัดหัวผู้บาดเจ็บในสนามรบ เห็นเถื่อนด้อยพัฒนากันแบบนี้เนี่ยพวกเขาก็มีสิ่งที่พอจะเรียกได้ว่าเป็นอารยธรรมอยู่บ้างครับอารยธรรมแบบเติมเครื่องหมายคำพูดนะนะ อารยธรรมที่ว่านี้เนี่ยอยู่ในรูปของเมืองแห่งหนึ่งครับจะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงก็ได้มีชื่อว่า Vaes Dothrak ตั้งอยู่ใต้เงาของ Mother of Mountains หรือในภาษาไทยที่เขาแปลกันก็คือคีรีมานดาภูเขาที่สูงใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ที่สุดแต่นะแต่เป็นที่สุดแห่งหนึ่งแล้วกันของทวีปเอสซอร์ด ใกล้ๆเนี่ยเป็นทะเลสาบที่ลึกมากครับทาสบางคนเนี่ยยังบอกเลยว่าไม่รู้ว่ามันไปสิ้นสุดที่ตรงไหน ชาว Dothraki เรียกเจ้าทะเลสาบนี้ว่า Womb of the World หรือในภาษาไทยก็คือครรภ์แห่งพิภพ Vaes Dothrak เนี่ยถึงจะเรียกว่าเมืองก็ไม่มีกำแพงล้อมรอบครับ แล้วก็ไม่มีขอบเขตที่แน่นอน มีขนาดกว้างกว่านครอิสระเพนทอสถึงสิบเท่า สิ่งปลูกสร้างภายในเนี่ยดูไม่เหมือนกันสักกะอย่างเลยครับ มีทั้งศิลาหินแกะสลักคฤหาสน์ที่ทำมาจากหญ้าสาน หอคอยที่ทำจากไม้ แล้วก็พีระมิดขั้นบันไดปูหินอ่อน ที่มันดูมั่วถั่วขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าพวกทาสที่ Dothraki จับมาเป็นคนสร้างของพวกนี้ขึ้นครับ ก็เลยดูไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าทาสมันมาจากหลายที่ ถ้าเป็นสมัยเมื่อพันปีก่อนเนี่ยพวก Dothraki เขาไม่สร้างอะไรเองหรอกครับ ที่อยู่อาศัยของพวกนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ปั้นจากดินครับ แล้วก็ใช้หญ้าสานเป็นหลังคา ตรงหน้าทางเข้า Vaes Dothrak เป็นรูปปั้นม้าสำริดขนาดใหญ่สองตัวกำลังชูขาหน้าขึ้นบรรจบกัน ข้างล่างเนี่ยตัดเป็นถนนกว้างขวางที่ประกอบด้วยหญ้าและโคลน บนสองข้างทางยังมีรูปปั้นสำริดของเทพเจ้าจากดินแดนที่พวกเขาไปถล่มมา รูปปั้นนี้เนี่ยถูกนำกลับมายัง Vaes Dothrak เพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงความสำเร็จในการพิชิตเผ่าอื่นๆ เหล่าคาราซาจะเข้าออกเมืองนี้อยู่ตลอดเวลาเลยครับ แทบไม่มีใครมาอยู่ที่นี่แบบถาวรเลย นอกจากคนกลุ่มเดียวก็คือเหล่าดอชคาลีน กลุ่มสตรีอาวุโส ซึ่งทุกคนเป็นอดีตคาลิซีของคาวที่ไปคุยกับรากมะม่วงไปเรียบร้อยแล้วครับ และพวกนางก็ถูกบังคับให้มาอยู่ที่ Vaes Dothrak และต้องอยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะอยากมาอยู่หรือไม่ก็ตาม พวกนางนี้น่าจะเป็นผู้หญิงกลุ่มเดียวที่มีอำนาจอะไรสักอย่างในสังคม Dothraki ละครับ หน้าที่ของพวกนางก็คือการทำนายอนาคต ชาว Dothraki ทุกคนเคารพและให้เกียรติพวกนางมาก ขนาดคาวที่ทรงอำนาจที่สุดอย่างคาวโดรโก้เนี่ย ก็ยังต้องก้มหัวให้กับอำนาจและก็สติปัญญาของดอชคาลีน และด้วยกฎของดอชคาลีนเนี่ยใน Vaes Dothrak ก็เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับที่ทุกคนห้ามพกของมีคมเข้ามา ต่อให้อยู่ข้างนอกเนี่ยจะทะเลาะกันตีหัวกันหนักแค่ไหน ถ้าเข้ามาในเขตนี้แล้วเนี่ยทุกคนถือว่าเป็นสายเลือดเดียวกัน เพราะพวกเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งคาราซาทั้งหมดจะมารวมตัวกันใต้ธงของคาวผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะออกไปพิชิตโลก เพราะงั้นห้ามทำร้ายกันให้หลั่งเลือดครับ แต่ถ้าเกิดใช้ผ้าไหมรัดคอกันให้ตายหรือว่าใช้ทองเหลวๆราดหัวเนี่ยไม่เป็นไรครับ ถือว่าไม่มีเลือดไหลออกมา อ้อและที่เมืองนี้ก็มีตลาดการค้าด้วยนะครับ อย่างที่แอดบอกไปแล้วว่า Dothraki เนี่ยไม่ค่อยชอบค้าขายครับ เพราะว่ามองว่ามันไม่แมน แต่พวกเขาจะทำการแลกเปลี่ยนกันด้วยการให้ของขวัญหรือรับของขวัญแทน ส่วนรับของขวัญมาแล้วพวกเขาจะตอบแทนเมื่อไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่พวก Dothraki เลือกเองครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยพวกเขาก็อนุญาตให้พวกพ่อค้าแม่ค้าจากแดนไกลเดินทางมาค้าขายที่ Vaes Dothrak ได้ แต่ไม่ใช่ค้าขายให้กับพวก Dothraki หรอกนะครับ คนพวกนี้เนี่ยมาค้าขายกับพ่อค้าแม่ค้ากันเองเท่านั้น ซึ่งก็ค้าขายกันได้อย่างอิสระครับตราบใดที่พวกเขาไม่ลบหลู่คีรีมารดา หรือว่าคันแห่งพิภพ ไม่สร้างความวุ่นวาย และก็ต้องให้เกียรติเหล่าดอชคาลีนพร้อมกับของกำนัลในรูปของเกลือ แร่เงิน และก็เมล็ดพืช ซึ่งคนที่มอบของกำนัลเหล่านี้นะครับ ก็สามารถเดินทางเข้าออก ทะเล Dothraki ได้โดยที่ไม่เป็นอันตราย ส่วนใหญ่อะนะ แม้จะมีปฏิสัมพันธ์กับชนเผ่าอื่นๆมาแล้วกว่า สี่ร้อย ปี แต่พวก Dothraki ก็ยังปฏิเสธอย่างแน่วแน่ที่จะทำตัวซีวิไลซ์ พวกนี้ป่าเถื่อนครับสั้นๆเลย แล้วก็ภูมิใจในความป่าเถื่อนของตัวเองซะด้วย อารมณ์ประมาณ Barbarian and Proud นอกจากนี้ชาว Dothraki ยังถือว่าแผ่นดินเนี่ยเป็นแม่ของพวกเขาครับ แล้วก็คิดว่าการตัดเนื้อของนางด้วยคันไถ เสียมและขวานเป็นบาปมหันต์ พูดง่ายๆก็คือห้ามการเพาะปลูกนั่นแหละ พวกเขาก็เลยตั้งใจที่จะเผาไร่นา ฟาร์ม และก็เมืองทั้งหมดที่พบเจอ เพื่อให้พื้นแผ่นดินกลับสู่สภาพทุ่งหญ้าอีกครั้ง พูดง่ายๆก็คือเป็นพวกรักโลกแบบสุดโต่งนั่นเองครับ และไม่ได้มีแค่อาณาจักรซานอร์นะครับที่โดนพวก Dothraki เล่นงาน โดนกันทั่วเอสซอร์เลยล่ะครับ พวกนครอิสระเนี่ยก็เลยต่างพากันใช้วิธีเลี้ยงดูปูเสื่อต้อนรับคาราซาเป็นอย่างดี แถมยังเอาของขวัญให้เพื่อให้พวกเขาผ่านเมืองนี้ไปโดยไม่เสียเลือดเนื้อ ซึ่งบางทีก็ work ครับ บางทีก็ไม่ work อย่างที่เห็นมาแล้วในประวัติศาสตร์ นานๆไปเนี่ยพวก Dothraki เขาก็ใช้ชื่อเสียงด้านความเหี้ยมโหดของตัวเอง มาขู่บรรดาเจ้าเมืองให้จัดหาสิ่งที่คนเร่ร่อนอย่างพวกเขาผลิตเองไม่ได้ อย่างพวกอาหาร เหล้า และก็อาวุธ โดยสัญญาว่าจะไม่โจมตีครับ หากอีกฝ่ายจ่ายหนักพอ แต่แน่นอนครับ ถึงจะจ่ายไปแล้ว พวก Dothraki ก็อาจจะโจมตีเอามันอยู่ดี เป็นหนังม้วนเดิมๆครับ ที่วนไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้แต่เมืองเอสซาเรียที่เคยเป็นอาณานิคมของวาลิเรีย ก็ถูกพิชิตเหมือนกับที่ Dothraki ทำกับที่อื่น แต่คงไม่มีชนเผ่าไหนครับ ที่จะน่าสงสารเท่าชาวลาเซรีน เผ่าเลี้ยงแกะรักสันติที่อยู่ทางใต้ของทะเล Dothraki คนเผ่านี้ไม่ชอบความรุนแรงครับ เป็นพวกรักสันติแบบสุดโต่ง จึงไม่มีอาวุธหรือนักรบไว้ต่อสู้กับใครทั้งนั้นเลย ก็เลยตกเป็นเหยื่อให้พวก Dothraki ปล้นฆ่า ก็จับไปเป็นทาสอยู่ตลอด แต่ถึงจะโดนหนักแค่ไหนก็ไม่เคยตอบโต้ครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะคิดว่าคนที่สู้กลับส่วนใหญ่เนี่ยจะโดนโจมตีหนักกว่าเดิม ซึ่งจะว่าไปก็เป็นเรื่องจริงอะนะ ทำไมแข็งจริงนี่โดนล้างบางได้ง่ายๆเลยครับ ที่พอจะรอดอยู่บ้างเนี่ยก็เห็นจะเป็นคนที่อยู่บนเกาะ เพราะพวก Dothraki ไม่กล้าข้ามทะเล เนื่องจากไม่ไว้ใจน้ำครับที่ม้ามันไม่ยอมดื่ม ก็แหมมันเค็มอะนะ หลักๆก็มีพวกชาวเกาะอิฟในทะเลทางตอนเหนือที่เคยมีอาณานิคมอยู่บนแผ่นดินเอสซอร์ดแต่ถูกพวก Dothraki กวาดเรียบไปหมด เพราะว่าชาวอิฟเขาไม่ยอมจ่ายส่วยครับ แต่เลือกที่จะสู้แทน บรรดาคาวพอได้ยินสปิริตของชาวทะเลพวกนี้เนี่ยก็มองว่าเมืองของชาวอิฟเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คใหม่ ที่ชีวิตนี้ต้องมาถล่มสักครั้งครับ บีบให้ชาวอีเบนต้องถอยร่นไปเรื่อยๆ จนช่างแม่งละกูกลับไปอยู่เกาะก็ได้ฟะ มีคนแค่ไม่กี่พวกเท่านั้นครับที่สามารถเอาชนะพวก Dothraki ได้อย่างเด็ดขาด อย่างที่ศึกนครโคฮอร์ คาวเทโมและคาราซาที่ประกอบด้วยนักรบอย่างน้อย ห้าหมื่น คน ต้องพบกับความปราชัยโดยทหารเดินเท้าของโคฮอร์ที่มีจำนวนเพียง สามพัน คนเท่านั้น อธิบายนิดหนึ่งครับ พวก Dothraki เนี่ย ดูถูกทหารราบมากเลยครับ เพราะว่าเขาเชื่อว่าคนที่จะเป็นคนได้จะต้องขี่ม้าเท่านั้น แล้วก็นักรบที่เดินด้วยเท้าเนี่ยกากครับ แล้วก็มีค่าแค่ให้ถูกม้าเหยียบตายเท่านั้น เพราะฉะนั้นเจอนี่ไปก็แท็กตรงแท็กติกอะไรไม่ต้องหรอกครับ พวก Dothraki ก็เลยพุ่งใส่อีกฝ่ายตรงๆ ซึ่งปกติก็ควรจะ work นะครับ ถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่นักรบอันซูลีนที่หันคมหอกและโล่เข้าหาด้วยเทคนิคแบบสปาร์ตัน เสียบเหล่านักรบม้าจนกลายเป็นลูกชิ้นไปตามๆกัน พอจบศึกเนี่ย ทหารอันซูรี สามพัน คนก็สามารถยืนหยัดต่อสู้กับกองทหารม้า สองหมื่น คน และสังหารอีกฝ่ายไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน จน Dothraki เนี่ยต้องยอมรับความพ่ายแพ้ครับ โดยการตัดเปียของตัวเองทั้งกองทัพ แต่นี่ก็เป็นแค่เคสยกเว้นนะครับ ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยในประวัติศาสตร์ ส่วนใหญ่เจอ Dothraki ไปเนี่ยมีแต่เละกับเละครับ เพราะจุดแข็งหลักของพวกนี้ก็คือจำนวนที่มากมายมหาศาล และความเร็วในการเคลื่อนทัพ โรเบิร์ตบาราเทียน คิงบ๊อบบี้บีของเราเนี่ยก็เคยเชื่อว่า Dothraki เพียงแค่ สี่หมื่น คนก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะโค่นเวสเตอรอส ถ้าเกิดพวกนั้นข้ามทะเลแคบมาได้นะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคำทำนายโบราณของ Dothraki ยังเคยว่าไว้ว่าวันหนึ่ง ข่าวเหนือข่าวทั้งมวลจะพังงาดขึ้นมา และได้รับฉายาม้าป่าผู้ข่มขี่โลกแม่ฟังดูเหมือนเต่าเหยียบโลกยังไงไม่รู้นะ บุคคลผู้นี้ได้รับการทำนายว่าจะรวบรวมชาว Dothraki ให้เป็นคาราซาหนึ่งเดียว และขี่ม้าไปพิชิตจนสุดขอบโลก เขาเคยเชื่อกันว่าลูกของเดเนริสกับคาร์โดโกคือคนคนนั้นครับ แต่ใครที่ดูซีรีส์จบแล้วเนี่ยก็คงได้เห็นกันไปแล้วละครับว่าเกิดอะไรขึ้น และนั่นก็คือเรื่องราวจากเวสเตอรอสและเอสอดที่ทำให้โลกแห่งมหาศึกชิงบัลลังก์กลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่น่าอยู่กับรายการ Terrible Tales from Old Town เรื่องดีๆเราไม่เล่า เรื่องเน่าๆเรารายงาน ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และถ้าใครอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแรงสนับสนุนช่อง Fans Faction ท่านก็สามารถสนับสนุนได้ที่ Patreon หรือที่สะดวกกว่านั้นก็คือกด Super Thanks เลี้ยงกาแฟทีมงานได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ สำหรับวันนี้แอดนิกและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกท่าน